สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงานทาสีรองพื้นปูนใหม่ครับหลังจากที่เราติดบัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับหลังจากงานงานหลังจากงาน ต่อจากงานบัวนะครับ ก็คือทาสีรองพื้นนั่นเองนะครับแหมติดติดขัดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปรับชมน้องทาสีรองพื้นครับ หลังจากที่ช่างบัวนะครับทำการ ติดบัวเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็มา ทาสีรองพื้นเป็นรองเป็นสีรองพื้นปูนใหม่นะครับ ผมต้องถามว่าทำไมยังไม่เทฟุตบาทฟุตบาทจะเทสุดท้ายครับ เผื่อมีงานต่อเติมมีงานอะไรครับจะได้เทครั้งเดียวไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น งานทาสีรองพื้นปูนใหม่ครับ รอบแรกครับรอบแรก ทาสีไปรอบบ้านเลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะเล่นสีตามช่องนะครับ เป็นสี เบจครับ เบอร์แปดห้าห้าเก้าเป็นสียอดนิยมเลยนะครับ นี่ ก็ฝนตกนะเมื่อคืนนี้น้ำก็แฉะเลยนะครับ ก็จะกลิ้งแบบนี้เลยนะครับงานทาสีรองพื้นนะครับ แห้งแล้วก็จะออกสีขาวแบบนี้นี่สีขาวนวลๆนะครับ ถ้าฉาบดีครับกลิ้งกลิ้งลูกกลิ้งก็จะกลิ้งง่ายนะครับ กลิ้งง่ายเลยนะครับ แต่ถ้าฉาบเป็นคลื่นนะครับ ลูกกลิ้งเราก็จะเป็นคลื่นเช่นกันเวลาเรากลิ้งนะเวลาเรากลิ้งลูดขึ้นลูดลงเนี่ยมันก็จะเป็นคลื่นนะครับ จะไม่เนียน ต้องกลิ้งหลายๆรอบมันค่อยเนียนแล้วก็ต้อง ภาษาอีสานนะต้องเน็กอะพี่น้องต้องเน็กให้มันลงหลุมนะครับ ถ้ามันไม่เนียนนะ ถ้ามันไม่เนียนก็จะเป็นคลื่นนะครับอันนี้ถ้าฉาบได้เสมอกันมันก็จะไม่เป็นคลื่นนะครับ อันนี้บ้านติดกันนะอันนี้บ้านลูกชายคุณน้านะครับ ตอนนี้จะเป็นบ้านคุณน้าเองนะครับ นี่ ทาสีรองพื้นผนังแล้วก็ ฝ้าเพดานไปด้วยกันเลย เนี่ยตอนตั้งนั่งร้านช่างก็ไม่ทานะ <laughs> สร้างบัวไหลเล่า กับรถไถ รถไถมาเกต มาเกตพื้นที่ ได้สองห้อยพี่น้อง นางล่างต้องเอาออก นี่ก็เป็นบรรยากาศครับบรรยากาศงาน ทาสีรองพื้นนะครับ ทั้งผนังแล้วก็ฝ้าเพดานนะ นี่ส่วนนั้นก็กำลังจะใส่จมูกตัวธรณีบันไดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้าบ้าน หน้าบ้านก็เก็บ ฝ้าเพดานด้านบนเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นเก็บสีฝ้าเพดานนะสีจริงนะครับ บัวที่เสร็จแล้วนะครับเราก็มาทาได้นะครับ บัวเก็บเรียบร้อยนะครับนี่ ทาสีได้นะครับบัวเนียนเลยนะครับ แต่งแล้วคม นะครับ แต่งแล้วเป็นสันเป็นคมดีนะครับ หน้าหน้างานรกนิดนึงนะ ก็ยังไม่เก็บทำความสะอาดครับ นี่เก็บบัวนะครับเก็บบัว แล้วก็ตัว ไม้มอบนะครับกำลังเก็บสีไม้มอบ ต้องใช้แปรงนะแปรงสามนิ้วสองนิ้วครึ่งก็ได้ครับในการเก็บ ตัว ไม้มอบนะครับไม้มอบรอบบ้านนะครับ นี่งานสีนะครับ ส่วนหน้าบ้านนี้นะก็กำลัง พิจารณาอยู่ครับว่าจะ ใช้ไม้ฝาหรือว่าไม้ระแนงมาติดหรือจะเป็นกระเบื้องนะครับ หรือหินกาบนะครับแต่หินกาบคุณนาไม่ชอบนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศงานทาสีครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมและทีมงานด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำต่อไปครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอลาตัว ก่อนนะครับเดี๋ยวทีมงานเก็บงานสีก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ